นักเรียนครูสุมนค่ะ ชั่วโมงนี้เป็นวิชาประวัติศาสตร์ป.1 นะคะ สัปดาห์นี้เราก็จะมาทำแบบทดสอบครั้งที่1นะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่1วันเวลาและเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ บทที่1เรื่องการใช้ปฏิทินในชีวิตประจำวัน ส่วนเนื้อหาในการทดสอบครั้งที่1ให้นักเรียนไปชมคลิปพร้อมกันเลยค่ะ
การใช้ปฏิทินในชีวิตประจำวัน สวัสดีค่ะนักเรียน สำหรับในชั่วโมงนี้นะคะ เราก็จะมาทำการทบทวนบทเรียน การใช้ปฏิทินในชีวิตประจำวันกันค่ะ ในชีวิตประจำวันของคนเรานะคะ ก็จะมีเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นมากมายเลยค่ะ จนทำให้บางครั้งเนี่ยเราอาจจะลืมเรื่องราวที่ผ่านมานานแล้วนะคะ หรือในทุกๆวันเนี่ยเราอาจจะต้องมีการนัดหมาย หรือว่าวางแผนที่จะทำสิ่งต่างๆในวันถัดไปนะคะ ดังนั้นเนี่ยการที่เราจะต้องจดบันทึกวันเดือนปี เกี่ยวข้องกับเรื่องต่างๆที่เคยเกิดขึ้นในอดีต เกิดขึ้นในปัจจุบัน และจะเกิดขึ้นในอนาคต เราจะต้องจดบันทึกเอาไว้เพื่อเตือนความจำว่าเราจะต้องทำอะไรวันใดที่ไหนอย่างไร และเครื่องมือที่ช่วยให้เรารู้วันเดือนปี และเตือนความจำเราได้อย่างดี เราเรียกว่าปฏิทินค่ะ เรามารู้จักปฏิทินกันค่ะ ปฏิทินเนี่ยเป็นเครื่องมือที่บอกวัน เดือน ปี ในปฏิทินจึงมีวันเดือนปีและวันสำคัญต่างๆในช่วงเวลา1ปีบอกไว้ ดังนั้นนะคะ หากเราต้องการรู้วันเดือนปีและวันสำคัญต่างๆที่ถูกต้องนะคะ เราจึงควรดูปฏิทินค่ะ นักเรียนไปดูตัวอย่างปฏิทินกันนะคะ เรามาดูตัวอย่างปฏิทินกันเลยนะคะ ในปฏิทินเนี่ยเขาบอกอะไรเราบ้าง นักเรียนดูไปพร้อมๆกับคุณครูเลยค่ะ เขาก็จะบอกเดือนนะคะ เดือนแบบไทย นั่นก็คือเดือนมกราคม บอกปีพ.ศ. 2560 นะคะ สำหรับปฏิทินนี้ บอกเดือนแบบภาษาอังกฤษ และบอกปีคริสต์ศักราชค่ะ อันนี้ก็จะเป็นปี 2017 นะคะ บอกวัน วันอาทิตย์ วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัส วันศุกร์ แล้วก็วันเสาร์ค่ะ บอกวันที่ตามแบบสุริยคตินะคะ สำหรับบอกวันที่ตามแบบสุริยคติเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้ในหัวข้อถัดไปค่ะ แล้วก็บอกวันที่และเดือนตามแบบจันทรคติ ก็คือขึ้น 15 ค่ำเดือน 2 นะคะ สำหรับในหัวข้อนี้นะคะ เราก็จะไปดูความหมายในหัวข้อถัดไปค่ะว่ามันคืออะไรนะคะ แล้วก็บอกวันสำคัญในแต่ละปีด้วยสำหรับในตัวอย่างนะคะ เขาบอกว่า วันเสาร์ที่ 14 นะคะ เดือนมกราคมเนี่ย เป็นวันเด็กแห่งชาติค่ะ วันอาทิตย์ที่ 1 เดือนมกราคมนะคะ ก็คือวันขึ้นปีใหม่ ส่วนวันจันทร์ที่ 2 ก็เป็นวันหยุดชดเชยวันขึ้นปีใหม่ค่ะ วันอังคารก็เป็นวันหยุดพิเศษนะคะ วันแรกของปีในปฏิทินคือวันที่ 1 เดือนมกราคม ส่วนวันสุดท้ายของปีในปฏิทินคือวันที่ 31 เดือนธันวาคมค่ะ ในปฏิทินนะคะจะบอกวันเวลา 2 แบบค่ะ แบบที่ 1 ก็คือแบบสุริยคติ แบบที่ 2 ก็คือแบบจันทรคติค่ะ เรามาดูแบบสุริยคติกันก่อนนะคะ วันตามแบบสุริยคติมี 7 วันนะคะ นับเป็น 1 สัปดาห์หรือ 1 อาทิตย์ นั่นก็คือวันทั้ง 7 นะคะ เรามาดูวันทั้ง 7 กันเลยค่ะ นั่นก็คือ 1 วันอาทิตย์นะคะ 2 วันจันทร์ 3 วันอังคาร 4 วันพุธ 5 วันพฤหัสบดีนะคะ แล้วก็ 6 วันศุกร์ 7 วันเสาร์ค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูเดือนตามแบบสุริยคติกันค่ะ เดือนตามแบบสุริยคติมีทั้งหมด 12 เดือนนะคะ ซึ่งมีชื่อดังต่อไปนี้ค่ะ 1. เดือนมกราคม 2. เดือนกุมภาพันธ์ 3. เดือนมีนาคม 4. เดือนเมษายน 5. เดือนพฤษภาคม 6. เดือนมิถุนายน 7. เดือนกรกฎาคม 8. เดือนสิงหาคม 9. เดือนกันยายน 10. เดือนตุลาคม 11. เดือนพฤศจิกายน 12. เดือนธันวาคมค่ะ เดือนที่ลงท้ายด้วยคำว่าคมมี 31 วันนะคะ ส่วนเดือนที่ลงท้ายด้วยยนมี 30 วันค่ะ และเดือนกุมภาพันธ์จะมี 28 หรือ 29 วันค่ะ เรามาดูแบบที่ 2 กันนะคะ แบบจันทรคติ วันตามแบบจันทรคติเรียกว่าวันข้างขึ้นข้างแรมค่ะ และแน่นอนว่าต้องเกี่ยวข้องกับดวงจันทร์แน่นอนค่ะ ถ้านักเรียนสังเกตนะคะ บนท้องฟ้าในเวลากลางคืนเนี่ย ดวงจันทร์เนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงในทุกๆคืนนะคะ รูปร่างจะไม่เหมือนกัน บางคืนก็จะเป็นยังไงคะนักเรียน หายไป บางคืนก็จะเห็นพระจันทร์เป็นครึ่งเสี้ยว บางคืนก็จะเห็นพระจันทร์ครึ่งดวง ส่วนบางคืนก็จะเห็นพระจันทร์เต็มดวงค่ะ ข้างขึ้นนะคะ หมายถึงวันที่เราเห็นพระจันทร์ค่อยๆสว่างขึ้น เริ่มจากวันขึ้น1ค่ำถึงวันขึ้น15ค่ำค่ะ นั่นหมายความว่าช่วงระยะเวลาที่ดวงจันทร์เนี่ยจากที่ดวงจันทร์หายไปแล้ว ดวงจันทร์จะค่อยๆสว่างขึ้นเรื่อยๆจนพระจันทร์เต็มดวง เราเรียกว่าข้างขึ้นค่ะ ตัวอย่างนะคะสำหรับในวันข้างขึ้น ก็คือวันขึ้น15ค่ำเดือน6เป็นวันวิสาขบูชา วันขึ้น15ค่ำเดือน12เป็นวันลอยกระทงค่ะ ซึ่งในวันนั้นพระจันทร์จะเต็มดวงค่ะสำหรับข้างแรมนะคะ หมายถึงวันที่เราเห็นพระจันทร์ค่อยๆมืดลง เริ่มจากวันแรม1ค่ำถึงวันแรม15ค่ำ เช่น วันแรม1ค่ำเดือน8เป็นวันเข้าพรรษา ระหว่างนี้พระสงฆ์จะจำพรรษาที่วัดตลอด3เดือนค่ะ นั่นหมายความว่าวันข้างแรมนะคะนักเรียน จากที่ดวงจันทร์มันสว่างจ้า15ค่ำไปแล้วเนี่ย และหลังจากนั้นก็จะเป็นแรม1ค่ำนะคะ จากพระจันทร์ที่เต็มดวงก็จะค่อยๆหายไปหายไปจนมืดมิดเราก็จะไม่เห็นดวงจันทร์ เราก็จะเรียกว่าวันแรม15ค่ำนะคะ ในลำดับต่อไปนะคะ เราจะมาทำการเรียกชื่อเดือนแบบจันทรคติ เรียกชื่อเดือนแบบง่ายๆกันค่ะ 1. เดือนอ้ายนะคะ ก็คือเดือนมกราคมนะคะ เดือนยี่ก็คือเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ เดือน3ก็คือเดือนมีนาคมค่ะ เดือน4ก็คือเดือนเมษายนนะคะ เดือน5ก็คือเดือนพฤษภาคมค่ะ เดือน6ก็คือเดือนมิถุนายนนะคะ เดือน7ก็คือเดือนกรกฎาคมค่ะ เดือน8คือเดือนสิงหาคม เดือน9ก็คือเดือนกันยายนค่ะ เดือน10คือเดือนตุลาคม เดือน11ก็คือเดือนพฤศจิกายน ส่วนเดือน12ก็คือเดือนธันวาคมค่ะ มาดูตัวอย่างการอ่านปฏิทินแบบสุริยคติและแบบจันทรคติกันค่ะ จากในตัวอย่างนะคะ ปฏิทินเขาก็จะบอกเดือนกรกฎาคม ปีพ.ศ. 2560 นะคะ วันเสาร์ที่ 8 นักเรียนดูลูกศรนะคะ มันชี้ไปที่เลข 8 เราไปดูที่แบบสุริยคติก่อนนะคะ การอ่านปฏิทินแบบสุริยคติก็คือ วันเสาร์ที่ 8 เดือนกรกฎาคม ปีพ.ศ. 2560 เป็นวันอาสาฬหบูชาค่ะ ถ้าเราอ่านแบบจันทรคตินะคะ นั่นก็คือเป็นวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 ปีนี้เป็นวันอาสาฬหบูชาค่ะ ต่อไปนะคะ ความสำคัญของปฏิทินค่ะ ปฏิทินเนี่ยมีความสำคัญอย่างไรคะ ปฏิทินก็คือบอกความสำคัญของวันต่างๆนะคะ อย่างเช่นในตัวอย่างค่ะ วันที่ 5 ธันวาคมนะคะ เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพนะคะ หรือวันเกิดของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช และเป็นวันพ่อแห่งชาติค่ะ วันที่ 13 เมษายนนะคะ เป็นวันสงกรานต์และวันผู้สูงอายุค่ะ นักเรียนไปทำบุญที่วัด ไหว้ปู่ย่าตายาย รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ และเล่นสาดน้ำกันอย่างสนุกสนานค่ะ ต่อไปนะคะ ปฏิทินเนี่ยช่วยเตือนความจำของเรา ทำให้เรารู้ว่าเรื่องราวใดเกิดขึ้นเมื่อใด ช่วยให้เราลำดับเรื่องที่เกิดขึ้นกับเราได้ถูกต้องนะคะ อย่างเช่นค่ะ วันที่ 1 มกราคม เป็นวันขึ้นปีใหม่ วิชาไปทำบุญและร่วมงานเลี้ยงปีใหม่ค่ะ ในวันที่ 17 พฤษภาคม วิชาไปโรงเรียนเป็นวันแรก วันที่ 1 สิงหาคม ครูนุดีพานักเรียนไปเก็บขยะที่นอกโรงเรียนค่ะ และในวันที่ 20 กันยายน วิชาไปเที่ยวน้ำตกกับครอบครัวค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูการแบ่งช่วงเวลาใน 1 วันค่ะ ซึ่งในเวลา 1 วันเนี่ยแบ่งเป็นหลายช่วงเวลา คำบอกช่วงเวลาเนี่ยทำให้เราลำดับเรื่องราวได้ชัดเจนนะคะ ได้แก่ เช้า สาย เที่ยง บ่าย เย็น หัวค่ำ ดึกนะคะ เราตื่นนอนอาบน้ำไปโรงเรียนในตอนเช้านะคะ เราร่วมร้องเพลงชาติและเรียนหนังสือตอนสายค่ะ ส่วนในตอนเที่ยงเราวิ่งเล่น เราวาดรูปตอนบ่าย ตอนเย็นเลิกเรียนนะคะ กลับบ้านทำการบ้าน ช่วยทำงานบ้าน และกินอาหารเย็นนะคะ เราเข้านอนแต่หัวค่ำ เรานอนหลับในตอนดึกค่ะ ใน1วันนะคะ แบ่งเป็นกลางวันและกลางคืนค่ะ คำที่ใช้บอกเวลาช่วงกลางวัน เช่น เช้า เที่ยง เย็น ส่วนคำที่ใช้บอกเวลาช่วงกลางคืน เช่น หัวค่ำ ดึก เวลาเช้าพระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกนะคะ ส่วนเวลาเที่ยง พระอาทิตย์จะอยู่ตรงศีรษะของเราพอดีค่ะ ส่วนเวลาเย็นพระอาทิตย์จะตกทางทิศตะวันตกค่ะ